ทำไม YouTube Shorts ไม่ขึ้นหน้าแรกของช่อง YouTube คลิปนี้มีคำตอบค่ะ ไปทำกันเลย สวัสดีค่ะ แม่อุ้มสอนทำคลิปด้วยมือถือค่ะ คลิปนี้นะคะหลายคนนะคะทักเข้ามาถามว่าทำไมนะคะ YouTube Shorts ไม่ขึ้นหน้าแรกของช่อง YouTube ของเรานะคะ ก่อนอื่นเนี่ยก็ต้องขออธิบายก่อนนะคะว่า YouTube Shorts นะคะก็คือวิดีโอแนวตั้งนะคะที่มีความยาวไม่เกิน หนึ่ง นาทีนะคะ ก็จะช่วยเพิ่มนะคะเพิ่มผู้ติดตามให้แต่ละช่องเนี่ยได้รวดเร็วยิ่งขึ้นนะคะ แต่ว่าตรงระยะเวลาเนี่ยที่คนดูคลิปที่เป็นวิดีโอสั้นเนี่ยไม่สามารถใช้ไปนับเพื่อเปิดสร้างรายได้ได้นะคะ คราวนี้นะคะทำไมมันถึงไม่ขึ้นวิดีโอ Shorts นะคะอ่ะนะวิดีโอ Shorts เดี๋ยวลืมให้ดู <laughs> อันนี้นะคะนี่นะคะวิดีโอ Shorts คือแบบนี้นะคะเห็นไหมคะ Shorts ตรงนี้นะคะขึ้นแบบนี้นะก็จะเป็นวิดีโอแนวตั้งแบบนี้นะคะ ที่มีความยาวไม่เกินหนึ่งนาทีนะคะ ถ้าใครจะทำนะคะ ถ้าใครจะทำแนะนำให้ทำคลิปประมาณอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบแปด วินาทีก็ได้ค่ะ เพราะว่าถ้าเราทำหนึ่งนาทีเป๊ะเนี่ย เดี๋ยวระบบเขาจะประมวลผลที่แบบมันเกินหนึ่งนาทีไปนะคะ อุ้ม ถ้าให้อุ้มแนะนำก็ทำสักประมาณ ห้าสิบแปด วินาทีก็กำลังดีนะคะ อุ้มเคยทำที่ ห้าสิบเก้า ห้าสิบเก้า วินาทีกว่าๆก็ ก็ได้นะคะ ก็ยังเป็นหนึ่งนาทีอยู่ เพราะว่าเหมือนแบบระบบเขาจะประมวลผลให้ค่ะ มันจะเพิ่มขึ้นมาอีกนิดนึงอะค่ะ เพราะฉะนั้นแนะนำเป็นที่ ห้าสิบเจ็ด ห้าสิบแปด ก็ได้ค่ะ กำลังดีนะคะ โอเค คราวนี้นะคะ ทำไมถึงยังไม่ขึ้นหน้าแรกนะคะ ทำไมยังถึงไม่ขึ้นหน้าแรกแบบ แบบนี้นะคะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าเรายังไม่ได้ไปตั้งค่าหลังบ้านให้มันโชว์แสดงขึ้นมานั่นเองค่ะ วิธีการนะคะก็คือเข้าหลังบ้านเลยนะคะ ถ้าใครเข้าหลังบ้านยังไม่ถูกนะคะ ถ้าใครเข้าหลังบ้านยังไม่ถูกดูที่คลิปข้างล่างนี้ได้เลยนะคะ เดี๋ยวอุ้มแปะแปะลิงก์วิธีการเข้าหลังบ้านไว้ให้นะคะ แบบใหม่ อ่ะ คราวนี้เดี๋ยวเราเข้าไปทำกันเลยเนาะนะคะ ก็เข้าหลังบ้านของเรานะคะ อ่า อันนี้อุ้มก็เข้าเรียบร้อยแล้วเนาะนะคะ ใครเข้ายังไม่ถูกนะ ก็สามารถไปดูขั้นตอนที่อุ้มเคยแนะนำไว้ได้นะคะ คราวนี้นะคะให้เพื่อนๆมาตรงนี้ค่ะ นี่มาตรงรูปไม้กายสิทธิ์อันนี้ค่ะ แตะเข้าไปค่ะ ตรงนี้นะ แตะเข้าไปค่ะ หลังจากที่เลือกรูปไม้กายสิทธิ์แล้วนะคะ เราก็จะเจอกับหน้านี้นะคะ หน้านี้ก็จะเป็นหน้าการปรับแต่งช่องนั่นเองค่ะ สังเกตว่าจะมีอยู่ สาม ส่วนด้วยกันนะคะ มี Layout การแสดงแบรนด์ แล้วก็ข้อมูลพื้นฐาน ให้เพื่อนๆนะคะ เลือก Layout นะคะ แท็บแรกเลยนะคะ แท็บแรกเลย Layout นะคะ จากนั้นเลื่อนลงมาด้านล่างค่ะ มันจะมีคำว่า ส่วนที่แสดงนะคะ ส่วนที่แสดงก็คือส่วนที่เราอยากจะให้โชว์ข้างหน้าช่อง YouTube หน้าแรกของเรานั่นแหละค่ะนะคะ ตอนนี้เห็นไหมว่าอุ้มมีส่วนที่แสดงทั้งวิดีโอยอดนิยม เพลย์ลิสต์ที่สร้างวิดีโอที่อัปโหลดวิดีโอสั้น แล้วก็ช่องเด่นนั่นเองนะคะ คราวนี้เดี๋ยวอุ้มจะลบวิดีโอสั้นออกไปก่อนนะนะคะ อันนี้ก็เหมือนกันนะ เดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวอุ้มลบออกไปก่อนเนาะ เพื่อนๆจะได้เห็นวิธีการเพิ่มเข้ามานะคะ อย่างเช่นเราอยากลบส่วนนี้ เราก็แตะเข้าไปที่ส่วนนี้มันก็จะขึ้นจุดสามจุดตรงนี้นะคะ เห็นไหม นี่เห็นไหมคะ มันก็จะขึ้นจุดสามจุดตรงนี้นะคะ แตะแล้วเราก็แตะที่จุดสามจุด แล้วก็นำส่วนนี้ออกค่ะ แตะไปเลย เห็นไหมคะ ตอนนี้มันก็จะลบส่วนที่เป็นวิดีโอสั้นของอุ้มออกแล้ว คราวนี้อุ้มจะเพิ่มเข้ามายังไง ในกรณีที่เหมือนกันกับเพื่อนๆที่ยังไม่มีวิดีโอสั้นขึ้นหน้าแรกนะคะ แบบนี้เลยก็คือมันยังจะไม่มีวิดีโอสั้นโชว์ตรงนี้นะคะ ให้เพื่อนๆมาตรงนี้เลย เพิ่มส่วนค่ะ มาแตะตรงที่คำว่าเพิ่มส่วนค่ะ รูปบวกแตะเลยนะคะ จากนั้นนะคะนี่เลยค่ะ เลือกวิดีโอสั้นค่ะ อันไหนที่เราเลือกไว้แล้วอ่ะมันจะเป็นสีเทาๆแบบนี้นะคะ อันไหนที่เรายังไม่เลือกมันจะเป็นสีดำชัดเจนแบบนี้ ให้เราทำการแตะเลือกที่คำว่าวิดีโอสั้นค่ะ แตะเลยปึ้งนะคะ อ่า เห็นไหมคะ ตอนนี้วิดีโอสั้นก็จะโผล่ขึ้นมาตรงนี้แล้วค่ะ เรียบร้อยค่ะ เพียงเท่านี้นะคะอ่ะยังไม่เสร็จนะคะ ยังไม่เสร็จเราต้องกดเผยแพร่ตรงข้างบนตรงนี้ด้วยค่ะนะคะ อย่าลืมเพิ่มส่วนที่เป็นวิดีโอสั้นแล้วนะคะ ก็กดตรงคำว่าเผยแพร่นะคะ เผยแพร่ด้านมุมฝั่งมุมขวาตรงนี้ด้วยค่ะ แตะเลยค่ะ เผยแพร่ ก็จะรอบันทึกนิดนึงนะคะ เย้ค่ะ เรียบร้อยค่ะ เพียงเท่านี้นะคะ วิดีโอสั้นนะคะ หรือว่า YouTube Short ก็จะไปขึ้นอย่างหน้าแรกของช่อง YouTube เราแล้วค่ะสำหรับใครนะคะที่ไม่อยากพลาดสาระแล้วก็เทคนิคดีๆแบบนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กด Subscribe ช่องแม่อุ้มสอนทำคลิปด้วยมือถือไว้ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ไว้พบกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ